พากันตั้งจิตตั้งใจนะประชาชนญาติโยมให้หมุนตัวเข้าสู่ธรรมนะ ลูกหมุนไปหากิเลสเนี่ยมันจะพาให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จมนะ ถ้าหมุนตัวเข้าสู่ธรรมจะมีหลักมีแหล่งยึดเกาะ ทางศาสนาก็เหมือนกัน ถ้าหนีจากหลักธรรมวินัยแล้วตายเลยจมเลยพระ มันจะตั้งชื่อตั้งนามขึ้นสูงขนาดไหนก็ตามเป็นสมุบดีกาพระครูประคันเจ้าฟ้าเจ้าคุณสมเด็จสมเด็จฟ้าฟ้าก็ตามเถอะหัวใจมีตั้งแต่ความชั่วช้าละโมกจมได้ทั้งนั้นตกนรกได้ทั้งนั้นไอ้ชื่อที่ว่าตั้งไม่มีปัญหาอะไรนะตั้งเอาเฉยๆก็ได้อย่างหลวงตาบัวนี่ตั้งฟากจรวดดาวเทียมก็ได้ นี่ตั้งตัวเองหลวงตาบัวเวลานี้ได้ยศถึงขั้นเลยจรวดดาวเทียมไปแล้วนะว่างั้น แล้วขั้นไหนล่ะเลยแล้วบอกงั้นพอ อย่างนั้นอย่างนี้ มันตั้งไงมันก็ตั้งได้ แต่จะทำตัวให้ดีแน่หนามันคงภายในใจนี่ยากนะอืม เพราะฉะนั้นจึงตั้งจิตให้ดี ขอให้ดีมีคุณธรรมภายในใจ สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องประดับเฉยๆถ้าโง่ก็ต่อมันมันก็เป็นไฟเผาตัวเอง ไอ้ชื่อเสียงอะไร ยศถาบรรดาศักดิ์ว่ากันไปอย่างนั้นนะ ตั้งนั้นตั้งนี่แล้วเวลานี้เป็นบ้าตั้งชื่อกันด้วยนะ เมืองไทยเราตั้งชื่อที่ถอ พอเด็กเกิดขึ้นมาตั้งชื่อว่าไงวิ่งไปหาพระ องค์นั้นองค์นี้ให้ท่านตั้งชื่อให้ให้ท่าน ตั้งชื่อคนนั้นคนนี้ให้พระเลยเป็นจะเป็นบ้าหรือจะตาย วิ่งมาหลวงตาบัวนี่ก็นับไม่ได้ละหลวงตาบัวไม่ตั้งเราบอก เราไม่ตั้งถ้าลองตั้งสิมันจะยุ่งใหญ่เลยนะ พวกนี้พวกบ้าตั้งชื่อ ชื่อให้ตั้งสูงๆด้วยนะถ้าตั้งว่าตั้งชื่อนี้ชื่อว่าไงให้คอยฟังฟากจรวดดาวเทียมนะชื่อเขา ชื่อชื่อเขาอย่างน้อยเดียวว่าฟากจรวดดาวเทียมว่างั้นแต่คนอยู่ใต้ก้นนรก มันไม่น่าได้หลังอะไร ตั้งตัวเองให้ดีสิ ชื่อเสียงมันมีอะไรใครตั้งก็ได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งตัวให้เป็นคนดีนี่ดีอยู่ตรงนี้นะ สวรรค์นิพพานได้ทั้งนั้นถ้าตั้งตัวให้ดีถ้าตั้งไม่ดีไม่เป็นท่าละ